จิบกาแฟชมสวน ดูการเอามันขึ้นรถ ของสวนเพื่อนบ้าน ครับผม สบายสบาย สวัสดีครับจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาอีกแล้วครับ ยามเช้า ยามเช้านะครับ จิบกาแฟไปนะครับ หน้าร้านกาแฟบ้านนำรักครับผม ของน้องสาวครับ จิบกาแฟไป ชมต้นไม้ไปนะครับ ชมคนงาน เอามันขึ้นรถที่สวนเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านหน้าร้านนี่แหละครับ สวยงามครับ จิบกาแฟเพลิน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  ยามเช้า นะครับ ดอกไม้ก็สวยงามร่มรื่นครับ หน้าบ้านเขาก็ทำงานกันไปนะครับ ชีวิตครับผม ทำเร็วมากครับ ทำแบบมืออาชีพเลยครับดู ไม่ต้องใช้คนแบกเดินขึ้นรถเหมือนแต่ก่อนครับ มีสายพานลำเลียง นะครับ มีสายพานลำเลียง สะดวกสบายนะ คนงานก็ เป็นคนงานนำเข้าครับผม คนงานนำเข้า ซึ่งคนไทยไม่ทำกันแล้วครับ งานแบบนี้ นะครับ ไม่มีแล้วครับ ซึ่งสมัยก่อนนี่ก็ทำงานลักษณะคล้ายๆ ช่วยกันนะครับ นี่ก็เป็นการลงแขกขุดมันเก็บมันนะครับ บ้านนู้นไปช่วยบ้านนี้เราถึงเวลาเราก็ไปช่วยบ้านเขานะครับ วนเวียนกันไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับผม บรรยากาศแบบลงแขกขุดมันปลูกข้าวนำนาไม่มีแล้วครับ หมดไปแล้วในสังคมไทยครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคตะวันออกนี่ไม่มีแล้วครับบรรยากาศแบบนั้น ไม่บ่นด้วยครับเขาทำงานเร็วด้วยรู้หน้าที่ แต่ก็เป็นต้นทุนครับผมเป็นต้นทุน เป็นต้นทุนในการ ปลูกมันครับผม ต้นทุนก็จะสูงขึ้น รายได้ก็จะลดน้อยลงนะครับ ซื้อความสะดวกสบายครับผม ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ช่วยกันครับ ไม่มีค่าแรงครับ เก่งครับมืออาชีพ มากันแต่เช้าเลย สะดวกสบาย คนความสะดวกสบายก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วย แฟนครับ เออเข้าใจทำ สุดยอดครับ ไม่ต้องขนให้เมื่อยเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนต้องบันไดพาดครับบันไดพาดท้ายกระบะ แล้วก็เดิน ผ่านไม้ ไม้กระดานที่มีบันได ยบยาบยบยาบยบยาบเสียวกว่าจะขึ้นถึงข้างบน นี้สบายเลยฮะรวดเร็ว พอตรงนี้เสร็จก็ย้ายไปที่ใหม่นะครับ โอเคครับ จิบกาแฟ ชมดอกไม้ ชมการ เอามันขึ้นรถมันสำปะหลังขึ้นรถของเพื่อนบ้านนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับขอบคุณสวัสดีครับ